เนี่ยวันนี้มีลูกค้าจะมาที่
นั่นแหละแล่นรถไป
ซื้อที่งัดยางนะก็เลย
เจ้าต้องเหยียบนี่น้ำเนี่ย
เอาไป test กันเอา test
แต่ตอนนี้เป็นการสาธิตการสอน
เนี่ยเจ้าเล็งไม่ที่ก็ได้พี่
ดันอย่างเดียวบ่ต้องกระตุกเด้อดันยาวๆอย่างเดียวเลย
เนี่ยเจ้าถนัดน่ะ เอาหัวเข้าซอยน้ำ
เอาอีกสั้นหนึ่งมั้ง มันต้องมีน้ำลื่นๆเด้อนั่นละเจ้าเฮ็ดถึกละ
เอาทั้ง
ทางเกาะงัดออกเด้อ
เงี้ยสิบ่
แมนให้มันอยู่ทั้งเล็กมองหันละล่องมองหันมันนี่
อ๋อ
ครับเกาะขึ้นมามันขึ้นบ้าได้ก็ดึงเล็กออกก่อน
ถอดเลยพี่ถอดเลยถอดเล็กออกเลย
ดึงเล็กออกดึงเล็กออก ดันอย่างเดียวบ่ต้องกระตุกเด้อบ่แม่นดันส้นเลย ดึงยาวเป็นจังได้
โอ สุดยอดสุดยอด
เป็นจังไดง่ายง่ายกว่างัดไหม
แมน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 สุดยอดสุดยอด
ลองเดี๋ยวลองเข่าไปเนี่ย จริงๆขนาดไม่ได้ใช้น้ำมันนะเนี่ย
อ๋อใส่ตัวนี้ก่อน
ข้างบนข้างบน
ใส่ตัวนี้ก่อนคำสีก่อนบ่ยังคมตรงสีบ่
ไม่ต้องคมยังเลย
อ๋อบ่ต้องคม
เอาข้างบูเดียว เนี่ย เอาข้างถึงนี่แหมเอาข้าง
เอาอย่างข้าง
เอาตัวนี้หมุนได้เลยไม่ต้องให้ยัง
สี ตรงสีเห็นบ่
เอามือประคองตรงนี้ซื่อ
จับตรงนี้ซื้อ
ๆมือพี่บีบตรงนี้ไป
อ๋อ
หน่อยๆก็บ่ให้มันแล่นน้ำซื้อ เนี่ยบาบอมติดขอบนี้ดึงขึ้นก่อนขอบเทิงใหญ่ฟ้า
อ๋อ
นั่นแหละขอบเทิงใหญ่ฟ้ามันเก่าเอาหมุนไปเนี่ยอันนี้บ่ได้มืนได้เนี่ย บ่ต้องกระตุก
เดี๋ยวพี่มันติดอันนี้ ถอดออกก่อน มันจะลงน้ำกันบ่นี่
ไป
ไม่ได้ทาน้ำมัน
นี่แหละมันต้องเอาคนมาเป็นสิแล้วมันยังคัก เดี๋ยว
ถ้าเบิ่งเด้อ น่า นี่ละอันนี้แกนมันคนละแกนนะครับคืออันนี้เป็นแกนของยามาฮ่านะสามารถถอดได้ ทุกแกนนะครับผมแต่ว่ามันเป็นแกนเล็กนะ นี่มีการใส่ มันก็เลยจะโยกเยกนิดนึง
อันนี้ตัวเย็นให้ดีเลยพี่
ยึดไว้ข้ามดินมันบ่
แมน
เห็นไหมเห็นไหม นี้เป็นล้อ Honda นะเลยรูมันใหญ่กว่ารูมันใหญ่กว่าแกนนะครับมันก็เลยจะโยกเยกนิดนึงแต่ว่าเราสามารถใส่ได้นะ นั่นสามารถใส่ได้นะครับ
ลองเบิ่งเสือเบิ่ง
ลองมาอีกทีนึงเดี๋ยวเด้อเอาน้ำมันเอา
เอาสไลด์เฮาเดียวบ่
สไลด์ก็ได้แต่สไลด์มันจะขึ้นสนิมแหละแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเอาน้ำมันทาไว้
อ๋อ สิบ่
นั่นละให้มันมึนๆ งัดขึ้นธรรมดา
กระจังหนัก
เอาขึ้นทีละชั้นว่างั้นเถอะ บ่ต้องเก่งยังดอกเด้อ ก็ได้ปุ๊บก็มือมันไล่ขอบเบิ่งมัน ว่าถ้ามันนิ่มอยู่ก็ขึ้นได้เลย
ถอดเล็กออกเลย
นี่เนาะ
ค่อยๆดันดันยาวๆเลยหมุนให้ล้อติด
จับให้มันล็อกนี่ก่อน
ดันบัดนี้นั่นละ
เอาสีง่ายอยู่
แมน
จริงๆเจ้ายุคไก่ก็ดีไม่ใช่สิถนัดนะ
เอาข่าวๆก่อนมานี่
นี่ขนาดเริ่มต้นเฮ็ดนะเนี่ย
เอา นี่เนาะ
ครับผมแบบนั้นเลยพี่ แล้วเอาขึ้นที่ละชั้น นะ เล็กออก แลน้ำบ่อ๋อบ่แลน้ำขันตัวได้แลน้ำให้เอาผ้ายัด
โอ้ง่ายปันหยังสุดยอดเลยครับ
ไง เห็นบ่
เยี่ยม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 
ง่ายเลยบ่ใส่เหลือใส่เอาเหลือเฮาใส่
เอาเดี๋ยวใส่ก่อนตัวนี้
บัดนี้บ่เมื่อกี้ท่านเคยใส่
ใ
ใส่มันเลยกัน
ส่ก่อน
เดี๋ยวบ่แม่นใส่มันต้องไว้อย่างทึ่งนี้เดี๋ยว ใส่ทีละเดี๋ยวสิบอกให้
เอายาง เอา
ทีละชั้นเด้อถ้าเบิ่งเด้อใส่ชั้นล่างก่อนชั้นละเดี๋ยว
แยงล่างก่อน
เนี่ยเอาเนี่ยเห็นบ่เนี่ยนะ
ตัวนี้ด้วย
ครับผม
ตัวนี้ไปนี่ก่อน
บ่แม่น
ข้างบนเนี่ย
มันต้องนั่งทึ่งนี้
อ๋อนี่อ๋อตรงตั้งนั่งทั้งแท่นนี่
ครับเราตัวนี้ต้องมุดนะต้องแบบ
อ๋อ
ไหลเลยไปเนี่ย
นี้เดี๋ยวขึ้นอีกเอียงเอียงนะเอียงเอียง
อ๋อเป็นลักษณะนี้บ่ ลักษณะนี้บ่ ลักษณะนี้บ่
แมนแมน
ตัวนี้อยู่ตรงนี้
แมน
อันนี้ตรงนี้
อันนี้ข้างล่าง
แมนหมุนเลย
โอเคงั้นสิหมุนเลย
จับแน่นๆ
ต้องเหยียบน้ำ
เหยียบขาไว้ขาเหยียบไว้
โอ้ยสิได้โยสันโอเคเข้าใจแล้ว
อีกชั้นหนึ่งเอาอีกชั้นหนึ่งลงด้วย
แน่นอนแน่นอน นี่ละผู้เชี่ยวชาญ
ตัวนี้สามารถใส่ได้ทุกแกนนะครับใส่ได้ทุกแกนเลยนะ
พอละ
นั่นละเล็กออกเล็กวางเลยดันให้ตามขอบก่อนโอเค หมุนค่อยๆหมุนหมุนยาวๆมาเรื่อยๆกด
ส่วนนี้มันยากแน่จะกันเจ้าหัวเขากดได้แห่งดีครับ
นี่บ่
นั่นแหละเอาเข้า
จริงๆมันต้องยุคไก่ก็นี่นะพี่
ครับครับเอาเดี๋ยวก็ถนัด
หน้า
มันติดฝืดช่วงนี้ก็หน่อย
สุดยอดสุดยอด
นี่นะ
มือใหม่จริงครับใหม่จริง
มือใหม่จริงๆนะครับ
ใหม่จริงๆครับ
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยครั้งแรกถอด2
ครั้งแรกเลย
ครั้งเองทำเป็นแล้วนะครับ
โอเค
ตัวนี้นะครับสามารถ
มันติดสี
ถอดล้อรถยนต์ได้นะ
มันได้เหรียญ
มันไม่ได้ถอดเลยมันพอได้ใส่งานนี่แหละ
เจ้า
โอเคครับผมขอบคุณครับ